น้อยได้ยินมาว่าที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอด่านซ้าย สวยงามแล้วก็เงียบสงบมากๆ มาวันนี้ก็ได้มีโอกาสน้อยก็เลยขอพาเกตเดินทางไปชมพร้อมๆกับไหว้พระให้ถึงที่ค่ะ จากอำเภอภูเรือ น้อยเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอด่านซ้าย ที่เส้นทางหมายเลข 2013 ถึงแยกหัวนายูงแล้วเลี้ยวซ้าย ก่อนจะเลี้ยวขวาอีกครั้ง ก็จะเห็นวัดอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เป็นไงบ้างเกด
พี่น้อยวัดนี้สวยจังเลยเนาะแล้วที่สำคัญนะเงียบสงบด้วย
ใช่ พี่ว่านะบรรยากาศดีๆแบบนี้เหมาะกับการที่ใช้เก็บปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ
โอ้ยปฏิบัติธรรมเนี่ยไว้ก่อนตอนเนี้ยขอไปไหว้พระก่อนค่ะพี่น้อย
อ๋อ
ไปข้างในเขาบอกว่าข้างในสวยกว่านี้
จริงเหรอพี่ไม่เชื่อใครง่ายๆนะเกด
ต้องดูด้วยตาค่ะ
ฮะ
วัดเนรมิตวิปัสสนาเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแตกต่างจากวัดอื่นทั่วไปค่ะพระอุโบสถและเจดีย์ภายในวัดนั้นก่อสร้างด้วยอิฐศิลาแลงมีความประณีตในการสร้างซึ่งสร้างจากช่างฝีมือชาวด่านซ้ายภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองและมีภาพจิตรกรรมฝาผนังลวดลายงดงามอีกด้วยค่ะ
บริเวณใกล้กับพระอุโบสถเป็นที่ตั้งมณฑปของหลวงพ่อพระมหาพานศีลวิสุทโธ หรือพระครูภาวนาวิสุทธิยานบุรพาจารย์ที่เคารพเลื่อมใสของศิษยานุศิษย์มากมาย ภายหลังท่านได้มรณภาพลงจึงได้นำสรีระของท่านบรรจุไว้ในโลงไม้ตั้งไว้ในมณฑปเพื่อให้ผู้เลื่อมใสได้มาสักการะค่ะ